ข้อ 15จริงๆก็คืออย่างที่เพื่อนบอกพิสูจน์ chain rule นะรู้จักไหม chain rule กฎของ chain ไม่ใช่ กฎลูกโซ่นะภาษาไทยคือกฎลูกโซ่ บอกว่าถ้า จากนิยามของความเร็ว ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ถูกไหมอันนี้รู้เนาะตามนิยามมัน ถ้าเราบอกว่า chain rule มันบอกว่าเรามีฟังก์ชัน y จริงๆ ความหมายคุณต้องเข้าใจความหมายคณิตศาสตร์นิดนึง ตัวแปรใดๆ ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับตัวแปร เช่น y ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับ x อย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับ t อย่างเดียว ตำแหน่งอาจจะขึ้นกับ ความเร็วเป็นฟังก์ชันทั้งตำแหน่งและเวลาก็ได้ ถูกไหม ดังนั้นในที่นี้ก็คือหมายความว่า y ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันกับ t แล้วก็ chi ดังนั้นถ้าคุณหา differentiate ของ เขาเรียกหา total differentiation ของ y เทียบกับ t นะ คุณจะสามารถแจกแจงออกมาโดยใช้กฎ ลูกโซ่ นะก็คือ ได้ dy by d chi คูณด้วย d chi by dt นะถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร สังเกตอย่างนี้ ให้คิดแบบคณิตศาสตร์ ที่คำอธิบายที่ผมจะบอกต่อไปนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ถูก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบกันได้ มันไม่ได้ถูกตามนิยาม ถ้าคุณคิดแบบคณิตศาสตร์ก็คือคุณมี dy เป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่ง มี dt เป็นตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งถูกไหมหารกันอยู่ คุณมี dy หาร dt แล้วคุณก็เอา 1 ไปคูณ ซึ่ง 1 ของคุณก็คือ d chi หาร d chi งั้นคุณก็เอาเอก d chi คูณข้างบน d chi คูณข้างล่าง ใช่ไหมนี่คือวิธีการที่คุณจะจำ นะ ก็คือคุณเอา 1 ไปคูณ คุณก็ y หาร chi แล้ว chi หาร t ก็คือตัวแปร dy by dt เหมือนเดิม โอเคไหม นี่คือหลักการใช้งานกฎลูกโซ่เป็นแบบนี้ นะแต่มันไม่ใช่คณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะ แค่ว่ามันเปรียบเทียบให้ดูได้เฉย นะวิธีการก็คือแบบเดียวกัน นะครับ มันให้ผลแบบเดียวกัน คือมันจะทำอย่างนี้ได้ต่อเมื่อ y ต้องเป็นฟังก์ชันของทั้ง t และ chi ด้วย ถ้าเกิด y ไม่ขึ้นกับ chi มันก็คือคุณ diff ไปมันกลายเป็น0แค่นั้นเองถูกไหม เขาให้พิสูจน์ว่า adx เท่ากับ vdy นะก็จาก a คือ dv by dt เราก็ใช้กฎลูกโซ่ เพราะว่าก็คือความเร็วเนี่ย จริงๆแล้วความเร็วเป็นฟังก์ชันทั้งกับตำแหน่งและเวลา ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณวิ่งไปเนี่ย ถ้าคุณสามารถหาฟังก์ชันมันได้คุณจะบอกได้ว่า คนคนนี้หรืออนุภาคอันนี้เนี่ยเคลื่อนที่ไป10วินาทีเขาจะอยู่ตรงไหนมีความเร็วเท่าไหร่ ถูกไหมดังนั้นมันเป็นฟังก์ชันทั้งกับตำแหน่งและเวลาไม่ใช่เป็นอิสระ นั้นคุณก็สามารถเขียน อนุพันธ์ของความเร็วเทียบกับตำแหน่งคูณกับอนุพันธ์ของตำแหน่งเทียบกับเวลาได้ เสร็จแล้ว dx by dt คืออะไร dx by dt ก็คือ v นะ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เรามีก็คืออะไรครับเราก็จะมี a เท่ากับ ย้าย v มาข้างหน้านะ v dv by dx เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะ คิดแบบคณิตศาสตร์ คุณเอา dx ที่หารอยู่ย้ายไปคูณ คุณก็เลยกลายเป็น a dx เท่ากับ v dy v dv นึกออกไหมฝั่งขวาก็คือมี v dv ฝั่งซ้ายก็เอา dx ย้ายไปคูณกับ dA ก็กลายเป็น adx เท่ากับ v dv โอเคยัง นั้นถ้าเกิดเรามี ความเร่งโน้มถ่วง นะฮะ ไม่ใช่เป็นค่าคงตัว ถ้าปัญหาที่เราสนใจความเร่ง ขึ้นกับตำแหน่งขึ้นกับความสูง นะโดยมีค่าตามฟังก์ชันนี้ก็คือ a เท่ากับลบ gm ส่วน y กำลังสอง ให้หาฟังก์ชันของความเร็ว ที่ขึ้นกับระยะทาง นะครับจากความเร่งคือ a dv by dt เราได้ a dx เท่ากับ v dv นะ ทำอะไรต่อเราก็ integrate ทั้งสองข้าง integrate ทั้งซ้ายและขวา นะ integrate ทั้งสองข้างไปเลย แล้วก็ใส่ลิมิตการ integrate นะ ที่ตำแหน่ง x 0มีความเร็ว v 0ที่ตำแหน่ง x มีความเร็ว v นะ เปลี่ยนจากตัวแปร x เป็นตัวแปร y จะได้สอดคล้องกับ ฟังก์ชันของความเร่งเพราะว่าความเร่งเขาอยู่ในรูปของฟังก์ชัน y เราแค่เปลี่ยน x เป็น y เนาะตรงนี้ไม่มีอะไรก็เราเปลี่ยน x ก็เป็น y หมดเลย นะ คุณได้สมการนี้ เสร็จแล้วทำไง g กับ m เป็นค่าคงตัวไม่ขึ้นกับการ integrate นั้น คุณย้าย g กับ m ไปไว้นอกการ integrate ได้ คุณก็จะเหลือฝั่งซ้ายคือ integrate 1ส่วน y กำลังสองฝั่งขวาคือ integrate v dv integrate v ได้อะไร Integrate v ได้ v กำลังสองส่วนสอง ถูกไหม integrate ก็คือกำลังก็เพิ่มขึ้นและหารด้วย กำลังที่เพิ่มขึ้น ถูกไหม integrate 1ส่วน y กำลังสองได้อะไร ลบ1ส่วน y อันนี้รู้ไหมตามทันไหมถ้าใครตามไม่ทันเขียนให้ ถ้าเราเปลี่ยนจาก y 1ส่วน y กำลังสองมันคืออะไรครับ มันก็คือ y กำลังลบสองถูกไหม นั้นตามกฎการ integrate คุณ integrate y กำลังลบสองได้อะไร คุณก็ต้องได้ y กำลังลบสองบวกหนึ่ง หารด้วยลบสองบวกหนึ่ง ถูกไหมอันนี้เขียนให้ดูแบบช้าๆเลยนะ นั้นคุณก็จะได้อะไร คุณก็ได้ y กำลัง ลบหนึ่งหารด้วย ลบหนึ่ง หรือ ลบหนึ่งส่วน y ถูกไหม โอเคไหมตามทันแล้วนะ นั้นตรงนี้เราได้ลบหนึ่งส่วนด้านซ้ายได้ลบหนึ่งส่วน y ด้านขวาได้ v กำลังสองแทนลิมิต เข้าไป แทน v เข้าไปแทน v 0เข้าไปเราก็ได้ ฝั่งขวาเป็น v กำลังสองส่วนสองฝั่ง ลบ v 0กำลังสองส่วนสอง ฝั่งซ้ายกลายเป็น นะครับลบกับลบกลายเป็นบวกนะอันนี้ลบอันนี้ลบกลายเป็นบวกเราก็ได้ gm คูณด้วย1ส่วน y แทนลิมิต y ก็คือ1ส่วน y ลบกับ1ส่วน y 0โอเคไหมแทนลิมิตบนลิมิตล่าง จากตรงนี้จัดสมการได้ไหม จากสมการนี้มาเป็นสมการนี้ จำได้ไหม คุณก็2มันหารไปย้ายไปคูณก็กลายเป็น 2gm คูณด้วย1ส่วน y ลบ1ส่วน y 0ถูกไหมเสร็จแล้วมันเป็น v กำลังสองลบ กับ v 0อยู่ก็เอาลบ v 0กำลังสองย้ายไปเป็นด้าน ฝั่งเดียวกันกับ gm ก็กลายเป็น v 0กำลังสองบวกเสร็จแล้วมันเป็น v กำลังสองก็ถอด square root ทั้งสองข้าง โอเคไหม คำถามถัดไปถามหาความเร็วหลุดพ้น จากความโน้มถ่วงความเร็วหลุดพ้นหมายความว่าไง หมายความว่าวัตถุขึ้นไปจนสูงระดับหนึ่ง มันหลุดจากแรงโน้มถ่วง การจะหลุดได้ก็คืออย่างน้อยความเร็วต้องเป็นความเร็วปลายอ่ะต้องเป็นศูนย์ถูกไหมเพราะว่าความเร็วมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือศูนย์ นะ นั้นความเร็วปลายเป็นศูนย์สิ่งที่ต้องหาคือความเร็วต้น นะ นั่นคือเรียกว่าความเร็วหลุดพ้น นะ ก็คือจากสมการนี้เนาะ ก่อนที่มันจะใส่ square root เข้าไปเนี่ยเอาสมการนี้มาใช้แทนค่าความเร็วปลาย เท่ากับศูนย์ นะครับหาความเร็วต้น จากสมการนี้ก็ย้ายนี้มาไปอีกด้านหนึ่งก็กลายเป็นเครื่องหมายลบ นะครับ แล้วก็ใส่ square root เข้าไป ลบตรงนี้คูณเข้าไป เราก็สลับตัวหน้ามาเป็นบวกตัวหลังไปเป็นลบ นะเราก็จะกลายเป็น2 square root 2 gm คูณด้วย1ส่วน y 0ลบ1ส่วน y โอเคไหม